สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Healthy Fine Day มาอีกแล้วนะครับ พบกันเช้าๆวันเสาร์แบบนี้
อืม
6-7 โมงเช้ากับอาจารย์ซ่า ดรอลิสานานา
ค่ะ
อาจารย์ประจำวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลครับ ก็จะมาแนะนำอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
ค่ะ
และก็สำคัญเลยต้องอร่อยด้วย
อันนั้นสำคัญที่สุดเนาะ
ครับ อาจารย์ซ่าวันนี้เราทำอาหารประเภทไหนอย่างไรครับ
<laughs> วันนี้เราจะมาทำอาหารปักใต้กัน ได้ไหมพอเข้าใจปะ
นี่คือพูด เข้าใจว่าจะทำอาหารปักษ์ใต้แต่ว่าสำเนียงเป็น
สำเนียงออกไปทางไหนไม่รู้อ่ะ
ชาวมอญไหมฮะ
<laughs> บ้านไม่มีเชื้อนะคะ
อ๋อพยายามจะพูดใต้ใช่ไหม
พยายามจะพูดใต้
โอ้โหจะยากนะโทษไม่ใช่คนใต้วันนี้เรามาทำอาหารปักษ์ใต้กัน
เออ
พอได้ไหม
พอได้อยู่
เอ อเริ่มมาแม้จะเป็นคนขอนแก่นก็ได้
inner เริ่มมา
เออ
<laughs> พูดไม่ได้ค่ะ
อาหารภาคใต้เนี่ยแน่นอนว่ารสจะต้องเผ็ดมาก
อืม ส่วนมากถูกต้อง
ใช่ไหมฮะอันที่วางอยู่ด้านหน้าเนี่ยดูซิ
ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่พบค่อนข้างบ่อย
คั่วกลิ้ง
คุกกิ้งแน่นอน
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้จะแกงไตปลาเนาะ
ไตปลาเหรออ๋อถัดมาแล้วฮะ
สุดยอดของความเผ็ด อันนี้แกงคั่วกระดูกหมู
โอ้ใช่แล้วเผ็ดมาก
ร้อนแรง
แล้วก็แล้วแต่ว่าจะเลือกใส่อะไรลงไปอย่างอันนี้ก็เป็นแกงคั่วหอยขม
ใช่ค่ะ แกงคั่วเหมือนกันใช่เป็นหอยขม
และที่เป็นอาหารที่ คือบอกปุ๊บนี่ใช่เลยภาคใต้เลยอาหารใต้เลยคือแกงเหลืองนะฮะ
ใช่เลย แกงเหลือง ค่ะ
คือภาคกลางมีแกงส้มแต่ภาคใต้ก็มีแกงเหลืองไตปลาเนี่ยนะฮะกับแกงเหลืองหรือว่าจะเป็นคั่วกลิ้งเนี่ยต้องรับประทานกับสิ่งนี้
ถูก นี่ผักเหนาะ
ผักเหนาะผักอะไรคือผักเหนาะ
ผักเหนาะก็คือผักแหนม
อ๋อผักแหนมอะไรคือผักแหนม
นะคะ ผักแหนม คือหลักๆก็คือปกติเนี่ยเรารู้ว่ารสชาติอาหารใต้เนี่ยเผ็ดมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นภูมิปัญญาเขาที่เขาต้องทานร่วมกับผักเพื่อจะลดความเผ็ดร้อน
อืม ฮะ แล้วเวลาเราไปทางใต้นี่นะฮะนั่งร้านไหนก็ตามผักเนี่ยจะวางบนโต๊ะหรือไม่ก็ให้ไปเด็ดเด็ดจาก
เพียบ เหมือนเป็นบุฟเฟ่ผักเลยอ่ะ
ใช่เขาเต็มที่เลยเขาไม่มีมาขี้เหนียวผักนะ
ใช่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่จริงๆเขาจะต้องมีก็คือพริกสด <laughs> จะมีค่ะผู้ใหญ่ที่เป็นคนใต้ที่รู้จักเนี่ยเขาจะมีพริกสดวางข้างๆเลย
อืม ฮะ
แล้วเขาก็จะกินพริกสดเนี่ยเป็นผักเหนาะของเขา เพราะว่าแกงเขายังเผ็ดไม่พอ
แล้วผักเนี่ยมีหลากหลายผักพื้นบ้านเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
รสชาติของผักหรือว่ากลิ่นอะไรก็จะต่างกัน
แน่นอน
รับประทานกันเยอะๆนี่อร่อยมาก
อร่อยมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ช่วยลดเรื่องเผ็ดร้อนอย่างเดียว
ครับ
แต่แน่นอนเขาให้สุขภาพเรามาก
เพราะผักเยอะ
ยิ่งดีต่อเราในแง่คือลดพลังงานใช่ไหมคะ
ๆฮะ ครับ
ทำให้อิ่มนาน ยังไม่รวมสารพวกต้านอนุมูลอิสระหลาย ๆ อย่างที่เราอยู่ในทุก ๆ สีทุก ๆ แบบแบบนี้
มีอะไรบ้างอะฮะวิตามินเกลือแร่อะไรอยู่ในผักบ้าง
เยอะมากเลย คือแน่นอนใยอาหารที่เราเจอบ่อยใช่ไหมคะ
ครับ
แต่สารต้านอนุมูลอิสระพวกเฟลโวนอยด์ซึ่งส่วนมากคืออยู่ในผักทุก ๆ ประเภท
ครับงั้นน่าเสียดายมากถ้าเราเป็นคนไทยแต่ว่ารับประทานอาหารของแต่ละภาคแล้วเมื่อเหนืออีสานใต้เนี่ยเขามีผักทั้งนั้นนะ
อืม ใช่ค่ะผักชาวบ้าน
แต่ถ้าเรา ใช่ถ้าเราจะกินผักน้อยๆหรือผักพื้นบ้านเราก็ไม่ค่อยรู้จักอันนี้น่าเสียดายมากเพราะ
พื้นบ้าน ใช่ค่ะ
รสและกลิ่นก็จะต่างกันออกไป
อือฮึ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำอาหารใต้กันอาหารปักใต้กัน
ปักใต้
นะเราจะทำอาหารใต้
<laughs>
อาจารย์ทรายจะทำอาหารอะไร
อันนี้เมาหรืองงหรือเบลออะไรสักอย่าง
<laughs> ทำอะไร
เริ่มไม่ได้ละ
วันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้เราเป็นแกงเหลืองค่ะ แกงเหลืองปลาอินทรี
โอเค แกงเหลืองทำไมถึงเป็นสีเหลืองเขาใส่
อืม ขมิ้นชัน
ขมิ้นชันนะฮะภาค
อันนี้คือเป็นไฮไลท์ของเขา
ใช่ครับภาคกลางเป็นแกงส้มแต่ทางใต้ต้องแกงเหลืองสีสันก็ดูน่ารับประทานมาก
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
ต้มน้ำก่อนเลยนะฮะ
ค่ะ อันนี้อย่างแรกเนาะต้มน้ำให้เดือดนะคะ
จากนั้น
เดือดพล่านปุ๊บ เราใส่พริกแกงเหลืองของเราเลย
พริกแกงเหลืองนะครับใส่ลงไป วันนี้เราใช้ปลาอะไรครับอาจารย์ซ่า
วันนี้เราเลือกปลาอินทรีนะคะ ปลาทะเลถ้าอาหารใต้เนี่ยส่วนมากเขาใช้ปลาทะเล
ครับ
เพราะว่าหาง่ายนะคะ
ใช่ ชิ้นโตๆเลยนะ
น่าทานมาก
หลังจากน้ำเดือด
ค่ะ
เอาแล้วนะครับลงเลยนะฮะ
เราเอาปลาอินทรีลงได้เลยนะคะ
นี่ บางท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่าทำยังไง เวลาใส่ปลาลงไปแล้วทำเสร็จแล้วถึงจะไม่มีกลิ่นคาว มีอะไรแนะนำบ้างฮะ
ส่วนมากก็คือต้องใส่เวลาน้ำเดือดพล่าน นะคะ อย่างแรกเราก็พยายามอย่าคน
อย่าคน
ให้ปลาสุกก่อนนะคะ แล้วค่อยคน
ฮะ
เนาะ
นี่เราก็ปล่อยไว้ก่อน
ปล่อยสักครู่แป๊บเดียวเขาก็จะสุกเพราะว่าของเราน้ำเดือดเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็น้ำท่วม
ตอนนี้ก็รอให้ปลาเราสุกนะฮะแกงเหลืองเนี่ยดีต่อสุขภาพยังไงบ้างฮะอาจารย์ซ่า
ค่ะ อย่างแรกคือในตัวน้ำพริกแกงของเขาเนี่ยเราใช้ขมิ้นชันใช่ไหมคะ
ครับ
ขมิ้นชันเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ มีความสามารถเยอะหมายความว่าเป็นตัวไฮไลท์เลยว่างั้นเถอะ
คือ
เขามีสารต้านอนุมูลอิสระและอื่นๆอีกนะคะเพราะฉะนั้นเป็นสมุนไพรทองเลยก็ว่าได้เนาะ
ครับ แล้วขมิ้นก็จะมีอยู่คู่บ้านของชาวภาคของชาวใต้เลยนะ
เยอะเลย
อยู่ภาคใต้เนี่ยบางทีก็ปลูกไว้แล้วก็เด็ดมาทำอาหาร
ใช่ทำสดๆนะคะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นดีต่อเราในแง่สารต้านอนุมูลอิสระแต่แน่นอนเนี่ยในตัวแกงเขาเนี่ยมีผักเยอะ
หาง่าย ครับ ครับ
ซึ่งอันนั้นก็ดีในแง่พลังงานน้อยนะคะทำให้เราอิ่มนาน
ครับ
แล้วแกงเขาไม่ใช้กะทิอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
อ่าใช่ฮะ
เนาะ
ดูเหมือนปลาน่าจะสุกแล้วนะ
ใกล้แล้วนะคะ
ครับเราปรุงต่อเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นเราใส่เครื่องปรุงรสของเราได้เลย
ใส่อะไรก่อนฮะ เริ่มจาก
เรามีน้ำปลาก่อนเลย
น้ำปลาก่อนนะฮะ ยังไม่คนนะ
ยังไม่คนนะ
ต่อมาด้วย
ต่อมาด้วยน้ำตาลปี๊บ
ใส่ลงไปก่อน
ค่ะ
และ
น้ำมะขามเปียก
คือเปรี้ยวของมะขามเปียกกับเปรี้ยวจากมะนาวก็ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกัน
หรือบางคนจะใส่น้ำส้มสายชูมันก็เปรี้ยวคนละแบบนะฮะความหอมของอาหารเนี่ยกลิ่นอาหารที่ออกมาก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อันนี้ก็ต้องเป็นเสน่ห์ของแต่ละจานในการเลือกใช้
ใช่ครับ
นะคะ
อ่ะ
ใส่ผักเลยไหม ใส่ได้เลยได้เลยค่ะ
ได้เลยไหม เริ่มจากใส่ผักนะฮะ
ดอกกะหล่ำค่ะ
เลยนะฮะ
ค่ะอันนี้ค่อยๆหย่อนพี่ใส่ใกล้ๆงั้นเดี๋ยวมันกระเด็น ใกล้ๆกลัวอีก
ใกล้เกิน <laughs> แกงเหลืองนี่ก็ใส่ผักได้หลายอย่างนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ดีเนาะผักเขาก็จะลดไม่จัดมากก็ช่วยลดเผ็ดไปด้วยเล็กน้อย
ใช่
โอเค
แล้วก็
รอ
เร่งไฟนิดนึงนะฮะต้มให้สุก ต้มให้เดือด ถ้าจะใส่เป็น ยอดมะพร้าวก็ได้ใส่บัวก็ได้
ในแกงเหลือง เดี๋ยวพี่ลองชิมอ่ะ เป็นไงคะเผ็ดมากเลยใช่ป่ะ
เผ็ดมาก
อุ้ยซะทำไงเนี่ยอุ้ยงี้ซะเสร็จแน่เลยอ่ะ
เผ็ดจริงๆไม่แต่ซ่าไม่ต้องห่วงเพราะว่ามีรสอื่นด้วยมีเผ็ดมีเค็มมีหวานมีเปรี้ยวของ น้ำมะขามเนี่ยมันก็ออกมาชัด
อือ
เพราะฉะนั้นถ้าทราบเผ็ดมากไม่ค่อยได้ก็อย่าซดน้ำ
กลัวเผ็ดมาก ใช่ใช่ทานแต่ผักกับปลาไม่เอาน้ำแล้วคราวหน้าจะต้องลด
ใช่ อ่าฮะ
จำนวนพริกแกงนิดนึง
ครับ
สำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดมากก็ได้อยู่
ครับก็เลือกปรุงตามรสที่เราชอบได้นะฮะแต่ถ้าอาหารใต้จริงๆอ่ะต้องเผ็ดนะ
ค่ะ เผ็ดจริงๆอาจจะผักพวกนี้ก็จะช่วยได้ผักเหนาะ
แล้วก็จะมีผั กเหนาะ อ่า
เย่ กลิ่นแบบอบอวนโอ้โห
มากอ่ะ โอ้ย ทนไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหวแล้วคือต้องตักแล้วใช่ไหมคือต้องชิมเดี๋ยวนี้
<laughs> ครับ
งั้นเราปิดไฟเลยนะคะ
เอาเลยครับมา
โอเค
ตักเลยเสิร์ฟเมื่อกี้เรา ปลา2ชิ้นโตๆเลยนะ
ค่ะ
เราปลาขึ้นมาก่อนฮะ
หรือจะเอาผักก่อนก็ได้ครึ่งหนึ่ง แหวกทางนิดนึง
คงจะไม่ง่ายที่จะปลาขึ้นมา
เสียง
เริ่มเห็นละเริ่มเห็นละ เขาบอกว่ามีสิทธิ์จะหักนะ
<laughs> ชิ้นยังสวยยังชิ้นโตโอเค่
ใช โอ้ ปลาชิ้นโตมาก อดใจไม่ไหวแล้ว เชิญจันซ่าครับชิมเลยครับ
สักขอชิมซุปก่อนนะเพราะ
ได้เลย
กลัวเผ็ดมาก
อ้าว ร้อยไม้ร้อยไม้
อร่อยจังฮู้
<laughs>
อร่อยจังฮู้
ร้อยจังหู้
อร่อยจังฮู้จริงก็เผ็ดแต่ก็ไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้นอะ
น้ำครบรสนะหวานเค็มเปรี้ยว
ครบรสอร่อยเลยทานกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเน้นผักไม่เอาซด
แล้ว โอ้โห ฮะ
ซุปมากเนี่ยโอเคเลย
เยี่ยมเลย
อร่อยอะ
ใช่ไหม
work
นี่ได้แล้วหนึ่งเมนูนะครับแกงเหลืองร่อยร่อย
ค่ะ อร่อยจังฮู้
ร่อยจังหู้ยังมีอีกหนึ่งเมนูในช่วงหน้าครับก็เป็นอาหารใต้เหมือนกันนะครับนี่จะเป็นอาหารใต้ที่มีผักเยอะ
ค่ะ อืม ถูกเป็นแนวสลัดสลัด
อยู่ใน ใช่เหมือนสลัดนะ
ค่ะ
ก็พอจะเดาออกใช่ไหมครับนั่นก็คือ
ข้าวยำ
ข้าวยำนะฮะแต่ข้าวยำของเราจะมีอะไรพิเศษบ้างเดี๋ยวมาชมกันช่วงหน้าอ่ะชิมจริงจังเลยอาจารย์ซ่า
ค่ะ เอาต่อค่ะ
เมนูที่2ของวันนี้มาแล้วนะครับ
แน่นอนค่ะ
ยังคงเป็นอาหารไทย
อาหารปักษ์ใต้สำเนียงก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม
มากได้ นะ คราวนี้จะเป็นข้าวยำ
ใช่ค่ะ
ฮะ
แต่เราเปลี่ยนนิดหน่อยพริกแพลง
คือ พริกอะไรแพลงอะไรฮะ
เป็นข้าวยำแต่เป็นกะปิหวาน
ปกติใส่น้ำบูดู
ใช่ค่ะ เราเปลี่ยนเป็นกะปิหวาน
ครับ เนื่องจากในบางพื้นที่เนี่ยน้ำบูดูอาจจะหายากอย่างสมมติว่าเราอยากทำข้าวยำแล้ว
ค่ะ
อุ้ยถ้าของเดิมก็ต้องใส่น้ำบูดูนะแต่หาน้ำบูดูไม่ได้นะครับเราก็เลยมีวิธีการทำน้ำกะปิหวานแทนน้ำบูดู
อืม ใช่ ค่ะซึ่งทำได้ไม่ยากเลย
ทีนี้มัน จะแทนกันได้ไหมรสชาติจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลองทำแล้วชิมกัน
ต้องรอดู ค่ะ
นะฮะอ้าวข้าวยำเนี่ยดีต่อสุขภาพยังไงบ้างครับ
ข้าวยำเนี่ยปกติวันนี้เราเลือกมาเป็นข้าวยำสีสวย
โอ้สีเหลืองเลย
ออกสีเหลืองใช่ไหมคะเพราะเราหุงด้วยน้ำขมิ้นชัน
ใส่อะไรฮะ อ๋อ
อันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ บางทีเขาก็ใช้น้ำอัญชันจะได้สีม่วง
ครับ หรือจะเป็นข้าวสีนิล
ใช่
ไรซ์เบอร์รี่อะไรก็ได้นะฮะ
อันนี้แล้วแต่เราเลยเราเลือกเองนะคะ
ครับ หรือ มีบางร้านที่เขาใช้ข้าว3อย่าง
หลายๆสีอย่างเงี้ย
หลายๆสีก็ได้เหมือนกัน
มันก็จะได้ดูน่าทาน
ครับ
นะคะ อันนั้นก็เป็นข้อแรกนะคะ ได้มีข้าวสีสวยๆแต่ไฮไลท์ของข้าวยำก็คือผักที่ทานรวมกันซึ่งอยู่ตรงหน้านี้นี่เลย
ครับ ใช่ ครับ
โอ้โห เยอะมากนะคะ ต้นอ่อนทานตะวัน ถั่วฝักยาว ส้มโอ มะพร้าว มะม่วง ใบมะกรูด พริก งา
งาดำ
กุ้งป่นค่ะ
โอ้โหแค่เห็นภาพยังไม่รวมกันก็อร่อยแล้ว
คือผักเยอะมาก ใช่แล้วก็หลากรส
ครับ
หลากรูปแบบ ว่างั้นเถอะ
ครับ อันนี้ได้ข้าวแล้วผักก็รออยู่แล้วเครื่องปรุงรออยู่
ค่ะ อันนี้รออยู่ เดี๋ยวเราต้องทำกะปิหวานก่อนนะคะ
ครับ
เริ่มจากต้มน้ำก่อนเลยนะคะ
ซึ่งก็เดือดพอดีเลยนะฮะ
เรื่องเดือดพอดี
อันดับแรกคือกะปิก่อนนะฮะ
ค่ะ
เราก็ใส่ไม่มากเท่านี้
ค่ะ
แต่กะปิจะยังไม่หวานเพราะยังเค็มอยู่
ถูกค่ะ
จากนั้นตามมาด้วย
กระเทียม
กระเทียมกระเทียมนี่เราใส่เป็นกระเทียมทุบๆนะฮะทุบบุบ
กระเทียมทุบบุบค่ะ
แล้วก็หอมแดงก็เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
บุบไหม
บุบนิดๆ
บุบ ทุบเหมือนกัน
ค่ะ ตะไคร้อันนี้ซอยหน่อย
หั่นละเอียดนะฮะ
ค่ะ
โอ้ สมุนไพรทั้งนั้น
เยอะ กลิ่นนี้ต้องหอมน่าดู
ใช่
อันนี้ก็เป็นข่าค่ะ ทุบเหมือนกัน
อ๋อ โอ้นี่ข่าหั่นยังชิ้นใหญ่ๆอยู่เลยนะครับทุบอย่างนี้ใส่ลงไปเลย2ชิ้นใหญ่ๆกลิ่นมาแล้ว
ค่ะ กลิ่น นี้ใบมะกรูดหั่นฝอย อันนี้ผลมะกรูดครึ่งลูก
อ๋อ ใส่ลงไปเลยนะฮะดู
ใส่เลยค่ะ จากนั้นเราใส่ปลาเค็ม
ใส่ปลาเค็มด้วยเหรอครับ
นะคะ ต้มให้ได้รสชาติของเขาว่างั้นเถอะ
อ๋อ ใส่ไปเลยนะฮะ
เดี๋ย
อืมอืม
วต้องยีก่อนเล็กน้อยนะคะเพื่อจะได้เอารสชาติปลากับความเค็มออกมาก่อนนะคะ
อ๋อยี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 
ใช่
การยีนี่คือการ ทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ
ใช่ค่ะเพื่อจะได้เอารสชาติออกมาได้ชัดเจนแค่นั้นเองนะคะ
อ่า งั้นใส่ทั้งชิ้น เดี๋ยวเหมือนเป็นการไปต้มซะ ใส่เลยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ใส่ปลาเค็มที่เรายีแล้วทั้งชิ้นลงไปเลย
ตำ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  อันนี้เราก็รอสักพัก
ต้มไปก่อน
ให้เขาต้มไปก่อนนะคะให้รสชาติของสมุนไพรกับปลาออกมา
อืม
ระหว่างนั้นเราก็เรียง เครื่องปรุงของข้าวยำเรานั่นเอง
ได้ครับ มีข้าวแล้ว
ค่ะ อันนี้ก็เรียงเป็นกลุ่ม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 เยอะมากทีละนิดทีละนิด
เรียงไปนะฮะ
ปกติพี่แอร์ชอบทานข้าวยำป่ะคะ
โอ้ชอบมากครับ
โอ้
ชอบมากคือต้องยอมรับว่าข้าวยำที่กรุงเทพเนี่ยก็
ทำไมอ่ะ
หาไม่ได้ง่ายนัก
ถูก
แต่ก็ยังมีอยู่ที่เขาทำขายกันแล้วก็
ค่ะ อือหือ
จะเป็นแบบ ชาวบ้านทำอย่างนี้จริงๆ
อ๋อโอเค
แล้วก็จะมีน้ำบูดูใส่น้ำบูดู
ค่ะใช่ใช่ใช่
อร่อย ก็ชอบตรงที่ผักเยอะครับแล้วก็
อืม
ความที่รสชาติคือเราก็ คิดว่าอร่อยนะคือเราชอบอร่อยแล้วก็ ดีต่อสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะ
เนี่ยก็เลยอยากรู้ว่า น้ำกะปิหวานของเราจะแทนน้ำบูดูเนี่ย
ตัวเคล็ดลับใช่เนี่ยต้องรอคอยดูเนาะ
มันจะ เป็นยังไงนะรสชาติจะออกมายังไง นี่คือใบ ชะพลู
ใบชะพล
ใบชะพลู
ู
พริกนี่ไม่ต้องเยอะ
งา
ดำ แดงดำตัดกัน สีสันสุด ขาดอีกหนึ่งช่องเท่านั้นครับ
คือน้ำกะปิหวานของเราเอง
ถูกต้องที่เรารออยู่แล้วก็ท้าทายมากว่าจะแทนน้ำบูดูได้จริงหรือเปล่า
รอดูค่ะ
อะไรต่อดีฮะ
เดี๋ยวเรากรองก่อน
อ๋อเอาต้องกรองด้วยเหรอ
นะคะ ต้องกรอง
นึกว่าตักแล้วราดได้เลย
เรากรองแล้วเดี๋ยวเราต้องเคี่ยวอีกรอบเพราะเรายังไม่ได้ปรุงรสเลยนะคะ
อ๋อ โอเค
จากนั้นเรากลับไปเคี่ยวต่อค่ะ
เทคืนนะฮะ
ค่ะ โอเคจากนั้นเดี๋ยวเราปรุงรสนะคะซึ่งมีน้ำมะกรูดกับน้ำตาลปี๊บ นี่
ใช้น้ำมะกรูดนะครับไม่ใช่น้ำมะนาว
ค่ะ ที่เมื่อกี้เรามีใส่ใบมะกรูดกับผลเนี่ยเราก็เอาน้ำเข้ามาปรุงด้วยนะคะ
อ๋อ ทำไมเราไม่เอาพวก ให้มะกรูดหรือว่าตะไคร้ยังอยู่ในนี้ทำไมมันกรองออกทั้งหมดฮะ
อันนี้เมื่อกี้ก็คือเราให้กลิ่นไปแล้วในการต้มครั้งแรกคราวนี้เราจะเคี่ยวมันเป็นขั้นตอนที่2คือเคี่ยวจะแยกกันนะคะ
ฮะ อืม ครับ
จากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บเนี่ยค่ะพอเคี่ยวปุ๊บมันถึงจะเหนียวนะคะ
ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ ส่วนขั้นตอนการเคี่ยวเนี่ยก็คือเราจะต้องลดไฟนะคะเป็นอ่อนแล้วเราก็เคี่ยวช้าๆจนกว่าน้ำจะงวดและตัวกะปิค่อยๆข้น
อ๋อ อืม ครับ
นะคะ ซึ่งอาจจะใช้เวลานิดนึง
3 วันผ่านไป
ไวเหมือนโกหก
ในที่สุดน้ำกะปิหวานของเราก็เริ่ม
ค่อยๆงวดใช่ค่ะ
แล้วก็ข้นขึ้นนะครับเอาเลยไหม
เอาเลย
ตักเลยนะ
ค่ะ
ขอชิมก่อนได้ไหม
<laughs>
สงสัย สงสัยติดใจมานาน กลิ่นใช้ได้นะ
ชัดเลยอ่ะชัดมาก
คือปลาเค็มบวกกะปิบวกเครื่องที่เราใส่ไป
ค่ะ รสออกแบบไหนเค็มหวานหรือ
คือก็ยังไงก็ไม่เหมือนน้ำบูดูแต่ว่าความเค็มความหวานอะไรเงี้ยก็น่าจะทำให้ข้าวยำเรารสชาติดี
อืมใช้ได้เลยงั้น
รสจัดใช้ได้ เค็มจัดหวานจัด เรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟโอ้โห
น่าทานมากสีสันสวยงาม
คลุกทุกอย่างเข้าด้วยกันนะ น้ำกะปิหวานราดปุ๊บคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เปรี้ยวเค็มเผ็ด
โอ้โห แม้จะไม่ใช่คนใต้
และพูดใต้ไม่ชัดด้วย
ขอนแก่นโดยกำเนิด แต่ก็ทำอาหารใต้
ใจรักอาหาร
อาหารใต้ก็ทำ
วันนี้เราทำอาหารปักใต้กัน
เราทำอาหารใต้ ร้อยร้อยร้อย
รอยจังหู้
ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าวัตถุดิบบางอย่างถ้าคนในภาคอื่นก็อาจจะหายากก็เนี่ยเราลองดัดแปลงดูแต่ที่สำคัญทั้งหมดไม่ว่าจะดัดแปลงไงก็ตามแต่สิ่งที่ยังดีอยู่และมีอยู่คือดีต่อสุขภาพของเรา
ค่ะ ดัดแปลง แน่นอนค่ะช่วยดูผักสมุนไพรของเราเนี่ย
ครับ
พื้นบ้านทั้งนั้นค่ะ
ไม่แน่นะครับโอกาสหน้าเราอาจจะเอาอาหารในท้องถิ่นของภาคอื่นๆมานำเสนอต่อด้วย
ดีเลย ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้ครับยังมีสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันต่อส่วนหน้าที่ของเราหมดแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมนะครับ มาออกกำลังกายสุขภาพดีด้วยเจ้าดีครับ
ครับตัว
นี่คือ Step
ใช่
STEP Step
อือฮึ
Step you know.
โอ้โหโอ้โห ส่งให้พี่ต้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่
โอ้โหไปกินมันจะเต้น
<laughs>